กราบสวัสดีมิตรรักแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องนัทปิ่นโตครับ ยังอยู่ในฤดูกาลของ Next Phase นะครับ ช่วงที่ Steam เขาจะปล่อย demo ของเกมใหม่ๆ ที่กำลังพัฒนาอยู่มาให้เล่นเต็มไปหมดเลย นี่เป็นหนึ่งในเกมนั้นที่น่าสนใจมากๆ เกมนี้มีชื่อว่า All in your head นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ดีๆก็ถูกเอามาทิ้งไว้ที่กระท่อมกลางป่า เพื่อนเขาขับรถมาส่งนะครับ เพื่อให้มาทำภารกิจบางอย่างที่ ผมว่าคือมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังเขาถึงได้ต้องมาทำอะไรกลางดึกแบบนี้ แต่คือเกมไม่ได้บอกเราเราต้องไปค้นหาด้วยตัวเอง ที่สำคัญเขาบอกว่าให้ระวังครับมีเด็กสาวคนหนึ่งเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในป่าแห่งนี้ เธอชื่อมาลี่เธออาจจะทำอะไรบางอย่างกับเราก็ได้ เป็นไง เกมตึงๆไหมให้มาเดินในป่ากลางดึกเพื่อมาจัดการอะไรบางอย่างที่มันค้างคาอยู่อะระหว่างเรากับเพื่อนเราอะแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนเราไม่อยู่ด้วยไงเพื่อนทิ้งเราไว้ที่นี่คนเดียว ถ้าพร้อมแล้ว ตามพี่นัทมา พี่นัทจะพาไปดูว่าความลับของคนสองคนที่ซ่อนเอาไว้ในป่านี่คืออะไรครับ นี่ฮะ อยู่ดีๆก็ ทิ้งฉันไว้ที่นี่เพียงลำพัง มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ครับ ถึงได้เอา เรามาส่งที่นี่เพียงลำพังในบ้านหมายเลขหนึ่งเก้าสอง ด้วยความขี้สงสัยครับ นัทปิ่นโตจึง เดินตามไปทางที่เพื่อนเรา ขับรถดิฟออกไป มึง ทิ้งกูไว้ที่นี่ได้ยังไงอะ แล้วภาพสวยนะ ภาพดูดีเลยนะ โดยพื้นที่โดยรวมน่าจะประมาณนี้ครับ ฉันหวังว่ายัสมินจะปลอดภัยนะ เดี๋ยวพวกเขาคงจะกลับมาในอีกไม่ช้า ยัสมิน ไปไม่ได้แล้วครับ เสียงอีกงอีกาอะไร ร้องลั่นขนาดนี้วะเนี่ย ยัสมิน คือเอ้ยนั่นอะไรอ่ะ นั่นแสงปะ ตาดีอีกแล้วกู มีรถ เครื่องปั่นไฟเหรอครับ ดูเหมือนว่าสิ่งนี้ ต้องการน้ำมัน เจ้าเครื่องนี้ครับทำให้ในบ้านยังมีไฟฟ้าใช้อยู่ได้ แต่ดูดีๆก็ หวังว่าฉันคงไม่ต้องใช้มันนะ ทำไมอ่ะ หวังว่าฉันคงไม่ต้องใช้น้ำมันเพื่อมาปั่นไฟ นี่เรามาปล้นบ้านเหรอ หรือยังไง ทำไมถึงอยากให้ไฟดับ หรือจริงๆเรากลับมาช่วยเพื่อน หรือยังไงก็ไม่รู้ผมขอเดินดูรอบบ้านครับด้วยความสงสัย บรรยากาศในบ้านก็คือยังมีไฟฟ้าใช้ได้อยู่นะ เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย รอบๆนี้มีพื้นที่สีเขียวเยอะมาก เข้าบ้านไปดูดิ มันยังไงวะ คืออะไรวะ แล้วเสือกมีบ้านหลายหลังไปด้วยอ่ะเข้าหลังนี้แหละ เรากลับเข้ามาครับ เปิดสิ เปิดแล้วปิดด้วย โอเค เรามาทำอะไรที่บ้านหลังนี้วะทุกคน คือวิวดีด้วยนะ เฮ้ย กูว่าไม่ดีแล้ว กูเห็นเงาผู้หญิง ใช่ไหม นั่นเงาใช่ไหม นั่นเงาผู้หญิงนะครับ นั่นคือคนที่เราต้องกลัวใช่ไหมครับ ทำไมอะฮะ ทำไมถึงมายืนมองเราอย่างเงี้ย ขนลุกเลยเฮีย บางทีบ้านที่โอเพนเกินไปก็ไม่ดีครับ มีคอมพิวเตอร์ แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้ว มีคนชื่อ อดัม ฟลุก ยัสมิน แล้วก็มีนา แล้วก็มีเราด้วย เรา อะไรอ่ะ มีตัวหนังสือหกตัวที่ใส่ได้ครับ ผม ฉันว่าเรามีที่ชาร์จแบตอยู่ตรงโซฟานะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้าน ที่มีสี่ห้องนอนสองห้องน้ำ นี่เป็นโบชัวนะ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยมีสถานีปั๊มน้ำมันห่างออกไปสิบสี่กิโล โรงพยาบาลห่างไปสามสิบกิโล แล้วก็มีร้านขายของชำห่างไปเจ็ดกิโล เมื่อกี้นี้อาจจะเป็นเพื่อนเราครับ ขับรถเพื่อพาเพื่อนคนอื่นไปโรงพยาบาลหรือเปล่า เพราะว่าประโยคตอนเปิดเกมบอกว่าหวังว่ายัสมินจะปลอดภัย แปลว่าเรามาที่นี่กันเนี่ย น่าจะห้าคนนะครับ แล้วกุญแจบ้านสามารถพบเจอได้ในกล่องกุญแจด้านนอกกระท่อม ซึ่งถ้าเราเช่าทั้งแอเรียนี้เลยเนี่ย ก็จะเจอกุญแจสองดอก ซึ่งกล่องกุญแจจะล็อกไว้ด้วยรหัสห้าเลข นั่นก็คือ หมายเลขบ้านกับหมายเลขถนน หมายเลขถนนคือห้าสิบแปด หมายเลขบ้านคือหนึ่งเก้าสอง อ่ะ หนึ่งเก้าสองห้าแปด นี่คือรหัส เช็คเอาท์ สิบเอ็ดโมง แปลว่าเรามาเที่ยวนะครับเนี่ย เรามาเที่ยวที่ป่านี้ครับ ใน ในกระท่อมกลางป่านี่ครับ แล้ว แล้วเกิดอุบัติเหตุบางอย่างขึ้น ที่ทำให้เพื่อนเราจะต้องขับรถออกไปกลางดึกแล้วเหลือเราไว้คนเดียวในบ้าน เหรอ เงาน้องผู้หญิงยังอยู่เว้ย โซฟาเหรอครับ ไอ้เหี้ย ชาร์จหน่อยครับ แล้วกดดูอีกครั้งหนึ่งฮะ เนี่ย ยาสมินก็คือเพื่อนเรา ถูกไหม มีอดัม มีฟลุก มีมีนา มีเราห้าคน แล้วเขาไปกันหมดสี่คน ทิ้งเราไว้คนเดียวเหรอเนี่ย รหัสอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ฉันไม่เข้าใจอ่ะ เราต้องทำให้มั่นใจว่าเว็บเพจจะออนไลน์ตอนเที่ยงคืน เว็บเพจอะไรอ่ะ เว็บเพจอะไรวะ มึงทำอะไรกันวะเนี่ย มึงมาทำอะไรที่นี่วะ อยากรู้เลย เอาเป็นว่า เราลองเดินสำรวจรอบๆบ้านดูครับ ชั้นบน มีห้องนอนครับ ห้องนอนสี่ห้องนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ มือถือ ใช้เปิดแฟลชได้ โอเค โอ้โห แต่บอกว่ากูมีแค่แฟลชมือถือนะเนี่ย ชีวิตกูจะเศร้ามาก เกมมี story แบบเป็นความลับให้เราค้นหาว่ะ ซึ่งผมคิดว่าผมเขาน่าจะเข้าใจถูกครับ ยัสมินน่าจะบาดเจ็บหรืออะไรสักอย่างหนึ่งทำให้เพื่อนเราต้องขับรถออกไปกลางป่า ซุกบอกว่า เขาขอจองห้องนอนที่ใหญ่ที่สุด ตอนที่เรามาถึงที่นี่ เราก็เลยปล่อยให้เขาได้ห้องนั้นไป นี่คือห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดครับ ก็เป็นแค่ห้องนอนที่มีห้องน้ำส่วนตัวก็แค่นั้นเองอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ มีเสียงแก้วหล่นข้างล่างนั่น เกิดอะไรขึ้นวะ ใครเข้ามาในบ้านมาเนี่ย What What เมื่อกี้มีเสียง แก้วหรืออะไรสักอย่าง นี่ครับ ขวด เงาผู้หญิงหายไปแล้วด้วย ยังอยู่นะนั่นน่ะ ไอ้เหี้ย อะไรวะ
Ladies and gentlemen,
นี่ไงฟลุก
after two years of working our butts off,
สุภาพบุรุษและสตรีทั้งหลายเรา
tonight we celebrate.
หลังจากสองปีที่เรา ทำงานอย่างหนัก
We have worked overtime,
วันนี้มาฉลองกันดีกว่า
weekends, neglected our Post the website.
เราทำงาน แบบ เกินเวลาตลอด
Of course, and you'll be done with it in ten minutes.
แต่ว่าเรายังเหลือเว็บไซต์อยู่ นะ
As I was saying,
เอ้ย แต่เดี๋ยวนายก็ทำเสร็จในสิบ นาทีนะ
we neglected our personal lives. Today, our hard work pays off.
เนื่องจากเราใช้เวลาส่วนตัวไปเยอะมากกับการทำงานนี้
Today, we redeem our lives.
วันนี้
And at twelve midnight,
งานนั้นได้ประสบความสำเร็จแล้ว
I will reveal a surprise for you.
เดี๋ยวตอนเที่ยงคืนนี้
Oh my God, are you okay?
เนี่ยยัสมิน ป่วยครับ
We have to go. Get her to a hospital. She has a very bad allergy. We need to go. Move!
ไปเร็ว เราต้องพาเธอไปโรง พยาบาลน่ะ
There is no time! We gotta go now!
อาการแพ้เธอกำเริบ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นนั่นเองครับ เธอน่าจะแพ้ไวน์หรือแพ้เบียร์อะไรสักอย่างหนึ่ง คือเอาง่ายๆ นี่เป็นกลุ่มเพื่อนที่มาฉลองกันที่นี่ครับ อดัมโทรมา
Hey, you doing okay?
เฮ้ยเพื่อน เป็นไงบ้างวะ
Listen, man, thanks for volunteering to stay back.
ฟังนะเพื่อน
There's some problems, we got enough time to lock everything.
ขอบใจที่อาสาจะ อยู่ที่นั่นคนเดียว นะ เพราะว่าเราไม่มีเวลา พอที่จะล็อกประตูบ้านทุกอย่าง
Also, Mina's on her way.
เนี่ย
She should be there soon.
เดี๋ยวมีนาจะไปที่บ้านเราแล้วนะ
Yasmin is not
ยาสมินอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย
well. She's acting weird.
เธอทำตัวแปลกๆ
Seeing.
เธอเห็นอะไรด้วยเนี่ยเธอบอกว่าเธอเห็นเห็น
We're near the hospital now.
ภาพหลอนเนี่ย
We'll update you from there.
เราใกล้ถึงโรงพยาบาล แล้วเดี๋ยวเราจะอัปเดตนายนะ
My code is five two one nine nine two,
โค้ดของฉันคือห้าสองหนึ่งเก้าเก้าสอง
just in case.
ฉันบอกไว้ก่อนแล้วกัน
If we're not back before twelve, we'll tell you the rest of our activation codes over the phone as well.
แล้วถ้าเรากลับไปไม่ทัน เที่ยงคืนแล้วก็เราจะบอกโค้ดของคนอื่นให้แล้วกันนะ
And if you see anything, bye.
ห้าเก้าสองอะไรวะกูฟังไม่ทันไอ้เหี้ยโอเคผมเข้าใจแล้วเพื่อนห้าคนเนี่ยเขาทำเว็บไซต์ด้วยกันทำธุรกิจอะไรบางอย่างด้วยกันแล้วก็ใช้เวลาสามปีในการทุ่มเทกับโปรเจกต์นี้แล้วก็เช่าที่นี่เพื่อมาฉลองและจะ launch เว็บไซต์ตอนเที่ยงคืนเว็บไซต์จะ launch ได้ก็ต่อเมื่อใส่รหัสของคนห้าคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานกันเมื่อกี้โอเคห้าสองหนึ่งเก้าเก้าสองจำได้แล้วอ้าวแล้วอยู่ดีสัญญาณ Wi-Fi ดับทำไมอะเราต้องทำให้มั่นใจว่าเว็บเพจจะออนไลน์ตอนเที่ยงคืน เอ้า What ใครมาวะ มีนา นั่นเธอเหรอ เอ้า เฮ้ย เชี่ยอาดัมบอกว่าโค้ดของเขาคือห้าสองหนึ่งเก้าเก้าสองเวรกรรม กูใส่แล้วไงห้าสองหนึ่งเก้าเก้าสองอ่ะแต่สัญญาณ Wi-Fi ขาดพลังงานดับไปแล้วเมื่อกี้อยู่ดีๆไอ้เหี้ยกูต้องย้อนกลับโอ้ยชีวิตเงาเด็กผู้หญิงนั้นก็ยังอยู่นะเนี่ยดูดิยังหลอนเลยแล้วมันมีรหัสอะไรด้วยใช่ไหมตู้ไปรษณีย์อะไรต้องหาน้ำมันนะดิกล่องไปรษณีย์หนึ่งเก้าหนึ่งห้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าแปดกูปลดล็อกก่อนเลยเปิดเปิดซี่เปิดเอากุญแจบ้านก่อนเร็วกุญแจน่าจะไปไขไอ้ลูกโซ่อะไรได้สักอย่างซึ่งประตูที่มีลูกโซ่ล็อกเราไม่ได้เช่าบ้านหลังนี้เอ้าแล้วเราเช่าบ้านหลังไหนอะเราเช่าหลังเดียวก็คือหลังนั้นนะครับผมต้องหาประตูที่มีโซ่ล่ามให้ได้หนึ่งเก้าสองห้าแปดอันนี้เราเอาไปแล้วดิกุญแจไอ้เหี้ยอย่างหลอนเลยใครวะเมื่อกี้เนี้ยประตูไหนที่มีโซ่วะกูยังไม่เห็นประตูที่มีโซ่ล่ามเลยไอ้เหี้ยอย่างหลอนเลยแล้วเงาผู้หญิงนั่นน่ะ มองไว้ก่อนเลยจ้า ใครมาเดินแถวบ้านกูวะเนี่ย ประตูไหนมีโซ่ล่ามวะ อ้า ประตูนู้นหรือเปล่า เราจะเดินไปดูแหล่งพลังงาน power source ตรงนั้นครับ นี่เปิดไฟฉายแล้วจริงเหรอ ปั่นให้ติดดิ ติดแล้วครับ หวังว่า Wi-Fi จะใช้ได้นะ รีบกลับบ้านเร็ว อย่าอยู่ข้างนอกนานเกินไปอ่ะ What ไอ้เหี้ยมีคนอยู่ในบ้านแล้ว แล้วน้ำมันหมด หาน้ำมัน หาน้ำมันจากไหนจ๊ะ แต่มีคนอยู่ในบ้านแล้วนะ เมื่อกี้เนี้ยกูเห็น โคตรแย่ จะหาน้ำมันในบ้านเหรอ มันมีน้ำมันด้วยเหรอวะ ไอ้เหี้ยแต่มีคนอยู่ชั้นสองแน่ๆเมื่อกี้เนี้ย กูจะได้ออนเว็บไซต์กูไหม เสียงอะไรวะเนี่ย โอ้โห เสียงคนเดินชัดขนาดนี้ มีนานั่นเธอเหรอ แสงจากห้องมาจากห้องนั้นนะครับ แสงที่เราเห็นจากหน้าต่างอะ มีนา ห้องเนี้ย ไอ้เหี้ย อย่าบอกนะ มันยืนตรงนี้เมื่อกี้เนี้ย ไปไหนแล้ววะ โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย นี่มันนรกกระภูมิกลุ่มไหน ทำไมกูต้องมาอยู่ที่นี่คนเดียวด้วยเนี่ย เฮ้ย ห้องก็เสือก มุมแคบๆ อับๆ เก้าอี้เมื่อกี้หรือเปล่าที่โยก ไม่มีใครแล้วอะ What น้ำมันอยู่ไหนวะ เชี่ยจะไปหาน้ำมันจากไหนวะ มีหนังส่งหนังสืออะไรด้วยอะ แต่ว่าเราได้รหัสกุญแจมา เราได้กุญแจมา น่าจะเข้าอีกบ้านหลังนึงได้ปะ น่าจะได้นะ เพราะว่าต่อให้เราไม่ได้เช่าก็จริง แต่ว่าเราได้กุญแจมา เราก็น่าจะไขบ้านหลังนั้นได้นะ ใช่ไหมล่ะ หนึ่งเก้าหนึ่ง มันบอกว่าเราไม่ได้ไข เราไม่ควรเข้า กูจะหาน้ำมันจากไหนนี่ อ๋อ ประตูที่มีโซ่เนี่ยเหรอ เขตห่วงห้ามนี่ไง ให้กูเข้าไปในเนี้ย โอ้โห หนักข้อเลยเฮีย โอ้เสียงประตู เอ้ย เนี่ย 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 กระท่อมริมน้ำอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบที่เก็บของอ่ะ ลองเดินไปดูครับ บ้านใครสักคน บ้านคนงานสักท่าน มีน้ำมันสักขวดไหม โอ้บรรยากาศ หีบนี่หรือเปล่า เปิดไม่ได้อะ น้ำมัน น้ำมัน ครีมตัดเหล็ก น้ำมันไหม บอ เฮ้ย ได้น้ำมันแล้วครับ น่าจะได้นะ เฮ้ยเหี้ย ไม่ได้แล้ว ถ้าแบตมือถือกูหมดด้วยกูตายแน่ เปิดแล้วปิดได้ไหมไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย น่าจะได้นะ น่าจะอยู่ได้สักพักอะกลับกระท่อมดีกว่า จะได้กลับดีๆไหมเนี่ย เมื่อไหร่มีนาจะมา ไฟติดแล้ว ปิดบ้านให้หมดเลย ปิดประตูหน้าต่างปิดให้หมดเลย นะ ไอ้เหี้ยนั่น คนมันอะ ใช่แล้วแหละ มีนา นั่นเธอหรือเปล่า ทำไมมันตัวใหญ่จังวะ โอ้ ภาพหลอนเนาะ มีใครวางยาแล้ววะเนี่ย ไอ้ขวดไวน์ที่แดกเข้าไปอ่ะ มีนา เฮ้ย
What's up?
มีนามาพอดี ครับ
Late am I?
นี่ฉันมาสายแค่ไหนเนี่ย คนอื่นไปไหนหมดล่ะ จบ demo แล้วครับ เกือบไป ถ้ามีนาไม่มาแล้วก็กูได้มีเลือดแน่นอน คือจะบอกว่าเป็นเกมผีหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจ ผีหรือฆาตกร อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ แต่ว่าเนื้อเรื่องปูมาดีนะครับ เป็นเรื่องของคิดว่าเป็นพวกกลุ่มโปรแกรมเมอร์ห้าคนที่ร่วมกันทำเว็บไซต์อะไรบางอย่างอะแต่ว่าเพื่อนสามคน เพื่อนห้าคนนัดกันที่นี่ มาที่นี่แล้วสี่คน แต่มีคนนึงป่วย สามคนก็เลยพากันไป แล้วก็เหลือเราไว้เฝ้าบ้าน แล้วมีนาก็ตามมาเนี่ย มีนาตามมาแต่มันมีผู้หญิงวิญญาณผู้หญิงอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออะไรสักอย่างอยู่ที่เนี่ย โดยที่ยาสมินคนที่ป่วยอ่ะก็บอกว่าเห็นภาพอะไรบางอย่างด้วย ผมว่าน่าสนใจอยู่นะครับ แล้วก็น่าติดตามอยู่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องหารหัสของทั้งห้าคนมาให้ได้ หรือมีใครสักคนหนึ่งทำอะไรหักหลังเพื่อนอีกสี่คนหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจวางยาอะไรอย่างเงี้ย เรื่องราวมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่นะครับ ยังไงเกมเต็มมาถ้าอยากดูคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกัน ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องนัทปิ่นโตด้วยนะจ๊ะ กดติดตามกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกวันตอนหกโมงเย็นรวมถึงไลฟ์สดตอนสองทุ่มครึ่งวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขนลุกอยู่นะ